ทิปเล็กๆสำหรับตู้โหลดเซนเตอร์นะครับพี่ๆหลายคนอาจจะเกิดปัญหาว่าเปิดฝาตู้ไปแล้วติดนะครับตู้โหลดเซนเตอร์เราสามารถสลับฝาตู้ได้สิ่งแรกที่ต้องทำนะครับปลดสกรูสี่ตัวนะครับแล้วก็ปลดสกรูด้านล่างสองตัวเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลย ต่อจากสลับฝาเสร็จแล้วนะครับก็มา สลับตัวสีดำตัวนี้นะครับสองฝั่งนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับแล้วก็ยึดน็อตสกรูสี่ตัวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะเหลือจุดสุดท้ายนะครับจะเห็นว่าสัญลักษณ์ Square D นะครับสลับฝั่งอยู่นะครับเราก็จะสลับมันนะครับ ง่ายๆครับ ดันมันออกมาอย่างนี้ ก็ เรียบร้อยครับสำหรับทริคง่ายๆนะครับในการสลับฝั่งนะครับเห็นไหมว่าไม่มีอะไรยากเลยแค่สกรูหกตัวนะครับแล้วก็สลับฝานะครับเท่านั้นเองครับผม